อันนี้คือแฟนผมเอาไป ถอยชนเสาไฟนะครับผม มันก็เลยแตกนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Channel ตอน อินเตอร์ Racing เหมือนเดิมนะครับผม
Yeah, let's go.
นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ อยากจะมาขอความรู้นะครับผม จากคนดูนะครับว่า วิธีการซ่อมคาร์บอนเนี่ยมันทำยังไงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ประสบปัญหาอยู่ อย่างหนึ่งนะครับผมที่จะมา ขอความมั่นใจนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่า จะซ่อมคาร์บอนนะครับ เพราะว่ามันอ้านะครับ ตรงนี้มันอ้านะครับ แล้วก็พวกนี้มันลายหมดแล้วนะครับ ไม่รู้โดนอะไรต่ออะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็ผมคิดว่าผมจะใช้กาวร้อนหยอดนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เลยจะมาถามดูก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับผม นะครับ อันนี้คือ มันแตกนะครับ คาร์บอนผมมันแตกนะครับ มันจะเป็นรอยร้าวตรงนี้ อันนี้คือผมคิดว่าผมจะใช้กาวร้อนหยอดเข้าไป ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ขัดใหม่ นะครับ อันนี้คือแฟนผมเอาไป ถอยชนเสาไฟนะครับผม เสาบ้านนะครับ มันก็เลยแตกนะครับ ก็เลย ว่าจะซ่อมใหม่นะครับ เพราะว่า วันที่ 25 นี้ก็น่าจะเข้า ลานประกวดนะครับผม อีกรอบนะครับ สีแดงน่าจะเป็น สนามนี้สนามสุดท้ายนะครับ ที่เป็น รถคันนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ สีดำดำแดงเทา นะครับ ประมาณนั้นไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอ้กันตกนะครับ อ้าเหมือนกันนะครับ ข้างล่างเนี่ย ไปหมดแล้ว พวกเนี้ยมันแตกหมดแล้วนะครับ ข้างล่าง อันนี้ขอไม่บอกงานนะครับ ว่างานเจ้าไหนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าของคนอื่นมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แตกด้วยนะครับ ก็จะได้ซ่อมนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นรอยโช้คนะครับ เวลาซ้อนสองเพราะแฟนผมเป็น มันตัวใหญ่นะครับผม เวลานั่งเนี่ยมันยุบเยอะนะครับ มันก็จะดัน น่าจะถึงประมาณนี้เลย น่าจะเกือบประมาณนี้ นะครับ มันก็เลยแตกนะครับ แต่ผมยังสงสัยตรงนี้นะครับ ทำไมเขาไม่ทำมาดีๆนะครับ ทำไมเขาไม่หุ้มเข้าไปข้างในเลยทำไมต้องปาดออกนะครับมันก็เลยอ้านะครับ อันนี้ต้องได้ซ่อมใหม่นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ อันนี้น่าจะได้เบิกใหม่นะครับผม น่าจะได้เบิกใหม่ ชิ้นข้างล่างก็ เบิกเหมือนกันนะครับแต่น่าจะเป็นเบิกเป็นสีดำพอนะครับข้างล่าง เพราะว่าจะเอาชิ้นนี้เป็นสีดำนะครับข้างหน้าสีดำ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีบอลนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีบอลเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดักไอผมจะไม่ใส่แล้วนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ อันนี้ ผมยังคิดอยู่นะครับว่าจะใส่ท่อผ่าตลาดดีไหม ที่มันไม่ใช่น็อต3รูตรงนี้นะครับ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากใส่ท่อเดิมนี่แหละมัน ก็ขี่ไปไหนมาไหนก็ง่ายดีนะครับ แล้วก็ว่าจะเปลี่ยน ปั๊มบนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนปั๊มบนใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้มันใส่กระจกไม่ได้นะครับ หรือว่าจะแปลง อีก ก็ยังไม่มั่นใจนะครับผม จริงๆแล้วผมอยากจะแปลงมากกว่านะเพราะว่าปั๊มตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นาน อันนี้ ตั้งแต่ ชิ้นบนแตกนะครับผมก็เอาน้ำมันเบรกออกไปเยอะพอสมควรนะครับมันก็เลยจะนิ่มๆนิดนึง แต่จริงๆมันปรับได้นะครับตรงนี้ โอเคนะครับผม ก็ จะสอบถามแค่นี้นะครับผมว่า มันใช้กาวร้อนหยอดได้ไหมนะครับพวกรอยลึกๆมันนะครับเพราะว่ามันแตกเข้าในเลยนะครับพวกข้างนอกเนี่ยกระดาษทรายขัดแล้วก็ เคลือบแลกเกอร์ 2K ใหม่มันก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่าข้างในผมไม่มั่นใจ นะครับพวกเนี้ยก็ได้น่าจะขัดเก็บใหม่หมดนะครับมันไม่เนียน นะครับเนียนไม่พอนะครับผม โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับผมว่า จะเริ่มรีวิวรถแล้วนะครับผม รถโซนิกนะครับที่ผม ปั้นขึ้นมาใหม่นะครับกับแฟนนะครับผม ก็รอชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาคลิปเสียงให้ชม คลิปท่อนะครับผมให้ฟังเสียงสักนิดนึงนะครับสำหรับโซนิกนะครับผม ในคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำสีเครื่องใหม่เพิ่งทำได้ข้างเดียวนะครับผมก็เลย ไม่อยากทำคลิปมันนะครับเพราะว่ามัน ดูรกไป นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมต๋อนอินเตอร์เรซซิ่งครับผมสวัสดีครับ